เจ้าสวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางลาวทางไทยหรือทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องครับช่องคนบ้านนอกคือเก่าคือเดิม มื้อนี้คนบ้านนอกสิพา เอฟ ซี ไป หาผลไม้พี่น้องเอ้ย ผลไม้ที่เกิดนำธรรมชาติตามโคกตามป่า เนาะถือไม้สาวพร้อมพี่น้องเอ้ยกระตา ไม้สาวบ่แม่นไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยไปต่อยเอาต่อยเอาผลไม้ เกิดธรรมชาติบ้านเฮาอยู่นำโคกนำป่า ไปไปกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นหมากอิหยังให้พี่น้องลุ้นเอาเอง ไปพี่น้องรอไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องมาลุ้นเอาเองว่ามันเป็นหมากอิหยัง ตามธรรมชาติ ถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องสิรู้ว่าเป็นหมากอิหยัง โอ้นี่พี่น้องนี่ นี่ก็แม่นนี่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 แต่ว่ามันยังมันสูงต้นนี้บ่เอาพี่น้องไปเอาต้นที่มันต่ำๆ ไปไปเอาต้นใหม่ นี่ต้นมันพี่น้องต้นนี้ก็แม่นนี่ ให้พี่น้องทายเอาเองว่าแม่นหมากอีหยังหมากผลไม้ธรรมชาติ ต้นนี้ก็มีอยู่หมากมันพี่น้องพุ่นสูงๆแต่มันสูง สิไป พาพี่น้องไปเอาต้นที่มันต่ำๆ โอเค พี่น้องมาฮอดแล้วบ้านนี่ ฮอดแล้วผลไม้เกิดจากธรรมชาติ ให้พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเองเนาะว่าแม่น แม่นหมากไม้ชนิดใดพี่น้อง พี่น้องเคยอาจจะเคยได้เห็น เคยได้กินเนาะ มาเบิ่งหมากมันนำกันพี่น้องนี่ ต่ำขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นต่ำๆนี่ หมากมันเป็นแซงอยู่นี่ หมากมันนี่ เป๊ะๆพี่น้องเอ้ยหมากมัน ผลดก ต้นนี่เนาะ เฮา สิมาเอาไม้สาวต่อย ต่อยเอาลงมา ผ่ากินพี่น้องเอ้ย ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็น โดยเฉพาะแม่น เอฟ ซี คนลาวเฮาเนาะที่หนีไปอยู่ ต่างประเทศบ่ว่าสิอยู่ทางไทย หรือทางอเมริกา บ่ได้มาบ้านโดนๆบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นความเก่าความหลัง อดีตแต่คราวยังน้อยเคยไป เก็บ ไปผ่าพี่น้อง อันนี้แม่นหมากแดงพี่น้องเอ้ย หมากแดงต่ำๆพี่น้องต้นมัน หมากมันพุ่น เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องบ่มีไผปลูก ก็เลยมื้อนี้ มีโอกาสพาพี่พาน้องมา เก็บเอาเมื่อผ่ากินพี่น้องเอ้ย ต่ำๆหนึงพี่น้องยื้อก็เกือบถึง ทีมงานก็มากับ เชียงน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่เสียวไม้สาวต่อยเอา บ่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ย ใส่กระตา และกาเฮาก็สิบ่ได้บักได้ห่านเพราะว่าเฮาบ่อยากทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะเอาไว้กินอีกปีหน้า ถ้าว่าเฮาห่านนี่ ห่านหรือว่าบักลงนี่ก็ได้กินเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาบาดนี้เอาไม้สาวต่อยโอ้ยไม้สาวยาวโพดต้องไปถอยลง พาดลงก่อนพี่น้องเลย โขบโขบโขบลงเลย ไม่ไม่ต่อยเอาไม้สาวยาวโพดพี่น้องเลย โอ้ ลมคือว่าลมแห้งเลย ลมไหล ต่อยลงจากก้อนดินปุ๊บเอา ดกแห้งคนพี่น้องเอ้ย เขาบ่อยากบักมันบ่อยากทำลายมันปีหน้าเขาเอาไว้ปีนี้ โอ้ไปสองเงากลัว ยื้อกับผู้ดีกระเทินบ่อยากถึง เอาไปสาบมาเงาโพดเลยพี่น้องเอ้ย เอามาผ่าเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันสิเป็นในซ้ำใดเนาะ มาผ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มัน มันในบ่ท่านได้แก่ท่าน พอกินกัน สิบ่เอามันพี่น้องเอ้ย ผ่าเบิ่งก่อนจัก หมากสองหมาก อ่ะพี่น้องมาผ่าเบิ่งนำกัน ผ่าเบิ่งก่อน ว่ามันสิมีในพอกินอยู่บ่ คันมันอ่อนหลายก็บ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง แทนแทนแทน เต็มพี่น้องเอ้ยพุ่น เฮาแกะกิน สุดยอด ผลไม้บ้านเฮาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย หมากแดง อืม พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย บอกแต่ธรรมดา พอดีกิน พี่น้อง เอฟ ซี เฮา คนลาวที่นี้ไปต่างประเทศ คือสิฮู้จักดีพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็ เคยใช้ชีวิตติดพันกับธรรมชาติเคยกิน หมากแดง ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยยัง มีคือเก่า หมากไม้ธรรมชาติหมากแดง เนาะเคย ไปหาอยู่หากิน คือเด่นโคก ของกระปอมหากินหมากแดง ก็เขามาเบิ่งคลิปนี้ได้พี่น้องเอ้ย ไปต่อยเอาต่อยพี่น้องให้มันได้เต็มกระตาก่อนจังสิเมื่อ เอาโอเคพี่น้องเอาซ้ำนี่ก่อน จงไว้ยังบ่ทันเบิดจงไว้ให้ผู้มาน้ำหลัง สิเก็บบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บเอา มันจะปนกันครับ ใบตอง มันจะได้หลายปานใด โอ้ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ ทีมงานก็มากับเชียงหน่อย เชียงหน่อยมาเก็บซอย หมากไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูก เกิดเองตามธรรมชาติ เก็บเอาเสียมันได้เต็ม เต็มตา จากสิเมื่อพากินพี่น้องเอ้ย ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยหากมีหมากนี่ สูงก็บ่สูงปานใด ต่ำๆหนึ่ง มือยื้อเกือบถึงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อย่างน้อยหนึ่งประมาณ ความสูงแต่ง่ามันลงมาหาดินนี่ บนหมากมันอยู่นี่ประมาณ สองเมตรปลายพี่น้องเอ้ย ยังเอาบ่ทันเบิด จงไว้ให้ ผู้เพิ่นมาน้ำหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ก็มีหลายต้นบ่แม่นมีแต่ต้นเดียว แถวนี้มีหลาย ผู้ที่ได้ เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย หมักแดงสิมีลักษณะแนวนี้ บางต้นมันหมากใหญ่ก็มีพี่น้องเอ้ยใหญ่ เปๆ ต้นนี้โอ้ยหมากดกดีต้นนี้ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใด ไม้แดงนี่มันก็มีคุณประโยชน์พี่น้องเอ้ย ลำต้นมันนี่เป็นไม้เนื้อแข็ง ถ้าว่าต้นใดมันซื่อๆเพิ่นสิไป ปลูกสร้างเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน เฮ็ดแป้นโอ้ยคักหลายไม้มีคุณภาพ ไม้แดง นอกจากคุณประโยชน์ของลำต้นแล้ว หมากมันยังได้กินพี่น้องเอ้ย เก็บไปผ่ากิน ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเอาเชียงหน่อยมาพายเอาบ่ นักบอกให้เชียงหน่อยเป็นผู้พายบัดนี้กลับ เทียงไงเทียงหน้าเอาไปผ่ากินพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงเชียงหน่อยนักบ่ ไปเดิน เชียงหน่อยพายนักเลยพี่น้องเอ้ย ไปวัดเอายังมีประมาณ หกสิบเมตรก็ฮอดเทียงดอกเนาะ จากเทียงมาหาบอน ผลไม้บ้านหน้านี่ก็ ประมาณร้อยเมตรพี่น้องเอ้ย อยู่น้ำข้างเทียงนี่ยาอยู่หลาย แต่ว่ามัน ส่วนหลายมันเป็นต้นใหญ่ต้นสูง ก็เลยมาเลือกเอาแต่ต้นต่ำๆ ใส่ไม้ต้อยเอา
สาม
โอเคพี่น้องเขาทับเลยมา พากินบาดนี่ เขาต้อง พันตัวนี้มันออกก่อน ฮะเคยกินบ่ล่ะเคยกินบ่ เออตัวพี่น้องบ่ เอา เอาโตเอานี่นี่นี่ ตัวไหนมันนี่เคยกินบ่ล่ะ หลานบ่กินฉับน้อง บ่เคยกิน นะ ได้พันหน่อยก่อน อันนี้เป็น ผลไม้ ธรรมชาติพี่น้อง เกิดเองอยู่ในป่า โอ้ตัวนี้เน่าแน่ก็มี หอดฤดูมันพี่น้องเอ้ย ฤดูนี่ หากินหมักแดงหมักไม้ธรรมชาติ มดแดงไข่มดแดงก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมีแล้วไข่มดแดง แล้วก็มี เบ้า ช่วงนี้เริ่มมีแล้วพี่น้องเอ้ย อาหารการกินบัน นอกบ้านนาเฮา โอ้ตัวนี้คือพันยากเลยวะ โอ้พันบ่ถึงจังหวะมัน อืม นี่ไว้ยันมันโป่งไปโอ้เต็มเลยตัวนี้ก็ได้ หมากน้อยๆยาวๆนี่เบิ่งนี่ตื้อขนาด อ้าวโอเคพี่น้องเต็มเลยตัวนี้ ผลไม้บ้านนา กินก่อนพี่น้องเอ้ย เอามาแล้วก็กิน อืม สิเบิดหลายอยู่พี่น้องเอ้ย กิน หมากมันผู้ดี บ่แก่ ก็บ่อ่อนเกินไป พอดีกิน คลิปนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางต่างประเทศเนาะ ว่าจะเป็นทางไทย หรือทาง ฝรั่งอเมริกา โดยเฉพาะแม่น เอฟ ซี คนลาวเฮาที่นี้ จากบ้านจากเมืองไป บ่ได้มีโอกาสมามาบ้าน หมักแดงบ้านเฮาก็ยังมีคือเก่าเนาะ เอฟ ซี ทาง ภาคอีสาน เพิ่นก็คือจะเคยกินเนาะหมักแดง หมักแดงเพิ่นเคยอาจจะเคยกินเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำนีก่อนพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจบรรดา เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชม สองคนบ้านนอก วิถีชีวิตหาอยู่หากินพี่น้องขอขอบใจ